สินค้าของ PMK เนี่ย มันเหมือนการเพิ่มขึ้นมามากกว่าจากเดิม Polomaker ที่เรามีแค่เสื้อยืดเสื้อโปโลซึ่งเราทำได้ดีมากอยู่แล้ว เราเพิ่ม ความสะดวกให้ลูกค้าสินค้าที่ติดโลโก้ต่างๆเนี่ยมันบ่งบอกความเป็นตัวตนของลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยเนื่องจากมีความเชี่ยวชาญเรื่องของเสื้อผ้าแล้วนะครับเราก็จะมีความเชี่ยวชาญในการหาผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อตอบโจทย์ของลูกค้าตรงนี้ด้วย การส่งมอบมันไม่ใช่แค่สินค้านะครับแต่มันเป็นบริการ นะครับทุกวันนี้ไม่มีสินค้าใดในโลกที่ไม่มีบริการ เพราะฉะนั้น นอกจากสินค้าดีแล้วเราต้องมีบริการที่ดี นะครับมีบริการที่ดีแล้วเราต้องมีความรับผิดชอบที่ดี นะครับเพื่อที่จะตอบสนองนะครับความต้องการของลูกค้าแล้วช่วยนะครับลูกค้าแก้ปัญหา จะเห็นว่าที่ผ่านมา ลูกค้าสั่ง10,000ตัวให้เสร็จภายใน1สัปดาห์เราก็สามารถผลิตได้นะครับหรือบางครั้งลูกค้าขอร้องพิเศษมานะครับให้ผลิตภายใน3วันเสื้อ100ตัว200ตัวเป็นเรื่องธรรมดามากซึ่งเราเจอตลอดเวลานะครับเราก็สามารถผลิตให้ลูกค้าได้ ลูกค้าสามารถจะสั่งเราทางอีเมลทาง LINE ทาง Facebook นะครับโทรศัพท์เข้ามานะครับสอบถามแล้วก็สั่งสินค้าได้เลย จะบอกว่าลูกค้าเรามากกว่า 90% นะครับใช้บริการ Delivery ทั้งหมดเลยหรือบางส่วนคือต้องการเสื้อสำเร็จรูปด่วนก็สามารถที่จะมาที่สาขาที่เรามีมากถึง6สาขาแล้วก็สามารถมาเลือกซื้อสินค้าได้เลย เราต้องการที่จะเป็น one stop service สำหรับลูกค้า เมื่อลูกค้าต้องการสินค้าสร้างแบรนด์ต่างๆเราอยากที่จะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของลูกค้าเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นความมุ่งมั่นของ PMK นะครับที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งในใจของลูกค้า